วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับในที่สุด คนทั่วโลกก็หายใจได้ทั่วท้องนะครับ
ครับ
ที่แน่ๆก็คือสหรัฐจะไม่เบี้ยวหนี้
อืม
ก็อย่างน้อยจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าละ
ครับ
นะครับและ หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลสหรัฐก็ ก็คงจะเริ่มกลับไปทำงานแล้วล่ะ ก็พูดง่ายๆว่าก็ก็คือทุกอย่างกลับไปสู่ภาวะปกติอย่างน้อยก็เป็นเวลา
ใช่แต่ก็ อืม
สองสาม เดือน
แล้วมันปกติได้ไง มันแค่สองสามเดือน ก็แปลว่ามันเพียงแค่ซื้อเวลาเท่านั้นนะครับ คุณเทพชัย
แต่อย่าลืมว่าอเมริกาเขาอยู่ในสภาพเขา living in crisis นะ <laughs> คือเป็นประเทศที่อยู่ในภาวะวิกฤตมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ ตลอดเวลา อืม
<laughs> แต่ว่าที่ผ่านมานี่มันอาจจะเป็น วิกฤตที่มันมีความน่ากลัวมากกว่าวิกฤตที่ผ่านมา
มันเหมือนกับว่ามายืนอยู่ตรงปากเหวแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเกือบจะผลักนิดเดียวเนี่ยก็จะลงเหวไปละ ก็มีคนมาดึงมือเอาไว้เท่านั้นเอง แต่ว่าก็ยังยืนตรงขอบเหวนะ
ใช่ครับ อ่าอ่า
คือตอนนี้ก็ยังถือว่ายืนอยู่เคียงเคียงตรงเหวนะครับ มันไม่ได้รอดทั้งหมดว่าโอ้ปลอดโปร่งละ ต่อไปนี้ไม่มีวิกฤตไม่มีปัญหาอีกแล้ว ไอ้วิกฤตนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อีกนะครับ เพราะว่า ยังไม่สามารถตกลงกันได้ ในแง่ของการปรองดองประนีประนอมกันจริงๆ ระหว่าง ทำเนียบขาวของประธานาธิบดีบารักโอบามากับแกนสำคัญของพรรค Republican โดยเฉพาะมุ้งหนึ่งในพรรค Republican ที่เรียกตัวเองว่าเป็น Tea Party Members ซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะสุดขั้ว แล้วก็จะเตรียม ปะทะเต็มที่กับโอบามาล่ะ แต่ว่าที่ยอมกันก็เป็นเพียงการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหาย ระดับโลกเท่านั้นเอง เพราะว่ากลุ่มของ Republican เนี่ยเขาก็จริงๆแล้วเสียหน้านะคุณเทพชัย เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ
ครับ
แต่ว่าจำเป็นต้องปรองดองประนีประนอม เพื่อจะได้ไม่ถูก ทั้งคนอเมริกันและชาวโลก ชี้นิ้วไปที่พรรค Republican ว่าพวกคุณนะสร้างความปั่นป่วนในระดับโลก เพียงเพราะพวกคุณ ดื้อรั้นไม่ยอมเจรจาไม่ยอมหาทางออกร่วมกับประธานาธิบดีบารักโอบามาเท่านั้นหรือ
ครับ
อะไรทำนองนั้น
ครับก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าไอสถานการณ์ของการเผชิญหน้ากัน ระหว่าง Republican กับ Democrat ว่าเป็น Game of Chickens ก็คือ
ครับ
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเกมไก่ชนน่ะ
อืม
ก็คือหมายความว่าถ้าจะสู้กันแบบตามเกมเนี่ยนะคือต้องตายทั้งคู่อ่ะ
ใช่
ถ้ายกเว้นว่าจะมีใครถอยไง
อืม
มันเหมือนรถสองคันวิ่งเข้าหากันเพื่อจะวัดใจกันว่าใครจะถอยก่อน
อืม
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีคนยอมถอย นะครับ
อืม
ก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าการเข้ามากอบกู้สถานการณ์โดยวุฒิสภา นะครับซึ่ง
ใช่ครับ
พรรคเดโมแครตก็เป็นคนที่คุมเสียงข้างมากอยู่ในวุฒิสภา
อืม
คือก่อนหน้านี้สภาร่างเนี่ยเขาคุยไม่รู้เรื่องนะ
ใช่
ก็โยนลูกมาให้ทางวุฒิสภาเป็นคนที่จะร่างกฎหมายทางออกที่ใช้ผสมภาษาที่มันดูแล้วพอยอมรับกันได้ส่งกลับมาให้สภาร่าง
อืม
เห็นชอบแล้วส่งกลับมาให้วุฒิสภาโหวตอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็โอบามาก็ยอมเซ็นนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นมาตรการเฉพาะหน้าเท่านั้นเองเพราะว่ามันมีสองส่วนคือส่วนแรกที่คนกลัวกันนักกันหนาก็คือว่าสิบเจ็ดก็คือวันพรุ่งนี้นะ
ครับ อืม
ถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เที่ยงตรงเวลาของประเทศไทยเป้งอเมริกาก็จะไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยแล้วนะ
อืม ใช่ครับ
หนี้สินทั้งหลายที่เป็นอยู่ก็ถือว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ผมไม่มีเงิน
เอ่อไม่มีเอ่อเราเป็นยอมเป็น เอ็น พี แอล ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ฉะนั้นก็จึงวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้ครับว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาต้องหาทางออกในนาทีสุดท้าย
อ่า ครับ
ที่เรียกว่า eleventh hour นะคือไอ้ชั่วโมงที่สิบเอ็ดอ่ะก่อนที่ถึงชั่วโมงที่สิบสองเนี่ย
อ่า ใช่ครับ อืม
มันก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์หลายคนคาดอะว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็จะต้องหามาตรการชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตถึงขนาดที่สหรัฐจะเสียฟอร์ม กลายเป็น เอ็น พี แอล ได้ง่ายๆ
ครับ
ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งสองฝ่ายรวมทั้งโอบามาด้วยแหละผมเชื่อว่าเจรจากันบอกเอางี้นะ
ครับ
เอาเป็นว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปก่อนอย่าให้เกิดวิกฤตเลยแล้วก็เจรจากันต่อ
ครับ
อืม
ก็คือว่า พูดง่ายๆตรงๆคือว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยซึ่งผ่านเป็นกฎหมายมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
อเมริกาสามารถก่อหนี้ได้อีก <laughs> จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
อืม ครับ
ก็คือเอาเนี่ยอเมริกานี่เป็นประเทศที่มือเติบก็คือใช้จ่ายเกินตัวทุกวันนี้อยู่ได้เพราะว่า
ครับ อืม
ก่อหนี้นะ
อืม
คือรายได้ที่เก็บภาษีจากประชาชนเนี่ยมันไม่พอหรอกว่ามันโหมีหนี้เป็นล้านล้านเหรียญสหรัฐนี่นะครับ
ครับ อืม แล้วก็ปั๊มเงินเองได้โดยไม่ต้องมีทองมาเป็นเงินสำรองเหมือนกับประเทศอื่นเพราะว่าความที่เป็นยักษ์ใหญ่ทำอะไรก็ได้
อ่าอ่า ใช่ครับ ครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือจนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยอเมริกาก็ยังก่อหนี้ได้เพิ่มเติมนะครับคือมีการเพิ่มเพดานหนี้
อืม อืม
อันที่สองนะครับซึ่งก็คาราคาซังมาสิบหกวันเต็มๆก็คือที่เรียกว่าชัตดาวน์ ก็คือ ไม่สามารถจะผ่านงบร่างงบประมาณพรบงบประมาณไอ้กฎหมายงบประมาณได้ใช่ไหมครับก็ไม่มีเงินจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ อืม
แปดแสนกว่าคนนี้ไม่ได้มาทำงานแล้วนะ <laughs> นะครับที่ผ่านมาสิบหกวันเต็มๆเนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมาตรการที่ตกลงกันได้นาทีสุดท้ายเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ทุกคนกลับมาทำงานได้ จนกระทั่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีหน้า
อืม
แล้วต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็หมายความว่าเจ็ดกุมภาพันธ์เรื่องก่อหนี้สิบห้ามกราคมเรื่องงบประมาณนะครับนี่ก็ก็เป็นการซื้อเวลาไป
ครับ
สองสาม เดือนนะ
อืม
และไม่ใช่หมายความว่าจากนี้ไปจะคุยกันรู้เรื่องนะ คือ
โอ้ยผมว่าอาจจะแรงขึ้นเพราะว่ามันมีเวลาแน่นี่
ยังไม่มีข้อตกไม่มีข้อตกลงร่วมกันไม่มีความพยายามในการประนีประนอมกันเลยนะ
อืม ไม่มีครับ
นี่เป็นการพูดง่ายคือทั้งสองฝ่ายก็โอเคประชาชน
มันเหมือนกด pause นั้นนะครับกด pause เนี่ยหยุดชั่วคราวแล้วก็กดอีกทีเนี่ยวิ่งใหม่นี่นะครับอาจจะชกกันแรงกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามันมีเวลาสองสามเดือนนี่
ใช่ครับ
อืม มีความจริงเบื้องหลังของการที่ปรองดองกันได้ทั้งทั้งที่ ในช่วง ชั่วโมงท้ายๆเนี่ยคนก็หวั่นเกรงกันว่าต่างคนต่างจะ ไม่ยอมซึ่งกันและกันจนกลายเป็นวิกฤตเนี่ย แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมีกลุ่มวุฒิสมาชิกที่เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งคุณเทพชัยน่าสนใจสิบสี่คน ที่ อยู่ข้างหลังพยายามที่จะประนีประนอม คนที่เป็นแกนนำสำคัญเนี่ยชื่อซูซานคอลลินส์เป็นสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐเมน ซึ่ง เป็นริพับลิกันด้วยนะครับ
ครับ
สองอาทิตย์ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็เสนอไปยังเพื่อนๆที่เป็นสสโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน มีข้อเสนอสามประเด็นที่บอกว่าจะทำให้ทั้งสองพรรคเนี่ยสามารถ หาทางออกร่วมกันได้แล้วเธอก็เอาข้อเสนอเนี่ยเดินไปขึ้นไปที่วุฒิสภา แล้วก็ท้าทายให้เพื่อนที่เป็นวุฒิสมาชิกด้วยกันเนี่ยบอกว่าอ่ะ ฉันมีข้อเสนออย่างนี้แหละเพื่อให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ถ้าพวกคุณมีไอเดียดีกว่านี้เสนอมาสิ ฉันเสนอแล้ว คือบอกให้ทุกคนรู้โดยเฉพาะประชาชนคนอเมริกันว่าก็ยังมีนักการเมืองในสภาสูงนะที่คิดหาทางออกไม่ใช่จะ ดื้อรั้นแต่เพียงประการเดียว หลังจากนั้นไม่กี่วันครับก็มีวุฒิสมาชิกผู้หญิงอีกสองคนเนี่ย ก็ประกาศตนเลยครับว่าโอเค และที่น่าสนใจคือวุฒิสมาชิกผู้หญิงสองคนเนี่ยอยู่มุ้งทีปาร์ตี้ในพรรครีพับลิกันซึ่งคัดค้านโอบามานะชื่อลิซ่า โมโคสกี้ของ阿拉สกา หนึ่งคน อีกคนหนึ่งชื่อเคลลี่ไอยอตของนิวแฮมป์เชียร์ ซึ่งก็ได้ประโยชน์จากทีปาร์ตี้ด้วยแต่พอเพื่อนที่ชื่อ วุฒิสมาชิกซูซานคอลลินส์ชักชวนก็ ร่วมกันเลยกลายเป็นสามคนสามคนนี้ก็ไปชักชวนต่อครับ ปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ย มีสมาชิกที่เป็นผู้หญิงที่มาจากพรรครีพับลิกัน สิบสองคน ที่มาจากเดโมแครตอีกสองคนมาร่วมกันแล้วก็ไปล็อบบี้กับบรรดาวุฒิสมาชิกผู้ชายทั้งหลายแหล่ทั้งสองพรรคไอ้แหละบอกว่านี่พวกคุณเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านก็ด่ากันเละแล้ว
ครับ อืม
และเนี่ยประชาชนในรัฐของฉันเนี่ยก็บอกว่าพวกคุณทำเงี้ยเราเสียหายมากเลยฉะนั้นต้องหาทางออกประนีประนอมปรองดอง ปรากฏว่านี่แหละครับทำให้ เกิด มีชื่อของสสหญิงเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ชาวบ้านเชียร์เลยนะบอกอืมอย่างนี้สิ สงสัยนักการเมืองผู้หญิงจะดีกว่าผู้ชายละมั้งเพราะว่ารู้ว่าเวลาเจอวิกฤตมันต้องหาทางออกอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
ที่มาจากฝั่งเดโมแครตสองคนครับชื่อวุฒิสมาชิกบาร์บาร่ามิคูสกี้จากแมริแลนด์และแพตตี้เมอร์เรย์จากวอชิงตันซึ่งเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีโอกาสที่ สสสวหญิงเนี่ยมาช่วยแก้วิกฤตนี้โดยที่ไม่เป็นข่าวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่านี่แหละคือสิ่งที่คนทั่วไปควรจะรับรู้ และผมเชื่อคนอเมริกันแต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะเพราะว่า New York Times ก็วิเคราะห์ออกมาแล้ว
ครับ
ว่าเขาเหล่านี้คือใคร
ครับ ถึงแม้ว่าจะหลีกเลี่ยงไอ้การตกหน้าผาไปได้ชั่วคราวเนี่ย แต่ว่าผลกระทบที่มาจากการชัตดาวน์ และก็ความหวั่นวิตกที่อเมริกาเนี่ยจะเบี้ยวหนี้เนี่ย มันก็มีผลค่อนข้างแรงมากนะครับ ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ
ครับ
แล้วก็ไปเกือบทั่วโลกเหมือนกันเนี่ย
อืม
มีการประเมินนะครับ Standard and Poor's ก็ประเมินว่า เหตุการณ์ชัตดาวน์ก็คือการที่หน่วยงานของรัฐหยุดทำงานกันมากมายนี่นะครับ
อืม
มันทำให้มูลค่าเศรษฐกิจของสหรัฐนี่หายไปถึง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ
อืม
คิดเป็นเงินไทยเนี่ย โอ้ผมว่าเกือบ เจ็ดแปด แสนล้านบาทเลยนะ
ครับ
สิบหก วันนี้นะครับ
อืม
ก็จะทำให้อัตราการเติบโตเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งคาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อาจจะเหลือแค่ สองจุดสี่
อืม
ซึ่งความหมายคือว่าก็การหดตัวมันก็ทำให้ไอ้ไอ้เศรษฐกิจของประเทศอื่นๆที่พึ่งพาตลาดอเมริกาเนี่ยมีผลกระทบด้วยนะ
ใช่แน่นอนเพราะว่าความที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดเนี่ยใครต่อใครก็ต้องขายของกับเขาอ่ะ
นะครับอืม ใช่ครับ
อืม
แล้วยิ่งปรากฏว่าจากนี้ไปเนี่ยสถานการณ์ยังไม่แน่นอน เพราะว่าไอ้การซื้อเวลาเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนก็โอ้มองไปอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าด้วยความหวาดหวาดวิตกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนอเมริกันก็มีการสำรวจว่าจะใช้จ่ายเงินน้อยลง
อืม
นะครับยิ่งถ้าเป็นข้าราชการนะโอ้ตายแล้วเนี่ย <laughs> แต่จะมีการชัตดาวน์อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยก็จะมีการเก็บหอมรอมริบกันมากขึ้น
ใช่ อืม ใช่
ซึ่งก็หมายความว่าคนอเมริกันก็จะจะไม่ใช้เงินมากเหมือนที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งก็มีผลกระทบต่อสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆ ซึ่งรวมถึงเมืองไทยด้วย
ใช่
ซึ่งตรงนี้แหละมันก็มีผลกระทบเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจะเบี้ยวหนี้หรือไม่ก็ตามเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยคงจะโล่งอกที่สุด เพราะว่าจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุด
ชั่วคราวมั้งโลกชั่วคราวก็ต้องลุ้นต่อไปอีกบอกว่าไอ้สองสามเดือนเนี่ยเขาจะตกลงอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวระยะยาวไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ อ่า จีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เบอร์หนึ่งนะครับ ญี่ปุ่นเป็นเบอร์สองนะครับ จีนตอนนี้ถือพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยมูลค่า หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านเหรียญผมไม่อยากที่จะคำนวณเป็นเงินไทยเลยนะ
โมโหลาน
เพราะไม่รู้จะคำนวณเท่าไหร่นะครับ
เออคูณสามสิบเข้าไปเนี่ยนะ
อ่าใช่ญี่ของญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าฮะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญ
อืม
นะครับ โอ้นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะสองประเทศนี้ถ้าถ้าเงินดอลลาร์อเมริกันมันมีปัญหาเนี่ย
ไม่ต้องว่าเจ๊งนะเพียงแค่ว่าเอ่อ มีการลด ความน่าเชื่อถือโดยเอส
ใช่ครับ
แอนด์ พี หรือว่า Moody's ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ไอ้สิ่งที่คุณเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะคุณแย่ไปด้วยนะเพราะลูกหนี้คุณเนี่ย
หนึ่งหนึ่งดอกเบี้ยไม่จ่ายละหยุดก่อนหยุดจ่ายก่อนใช่ไหมครับแล้วมูลค่าของของพันธบัตรที่ถือไว้มันก็จะด้อยค่า
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าอย่างน้อยก็ สามสี่ เดือนข้างหน้านี้คงจะ โล่งอกละแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทั้งหมดก็ต้องกลับไปที่การเมืองภายในสหรัฐละ
อืม
ว่ามันจะเล่นกันแรงแค่ไหนไอ้เกมว่า chicken เนี่ยมันจะมันจะหยุดหรือไม่หยุดยังไงด้วยนะครับ
อืม อืมไก่เนี่ยจะจิกกันจนตายไปข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับ พูดถึงจีนกับญี่ปุ่นนี่เมื่อวานนี้บรรยากาศการเมืองที่โตเกียวท่านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะปราศัยต่อสภา ซึ่งมีวาระพิเศษเนี่ยฟังดูแล้วคุณเทพชัยสรุปได้เลยครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งกับญี่ปุ่นเนี่ยที่จะฟื้นคืนกลับมาเนี่ยมันยากมาก
อืมครับ
น้ำเสียงของอาเบ้นี่ก็ยังกร้าวอยู่ครับ บอกว่ากำลังที่จะต้องพัฒนาสร้างเสริมความมั่นคงของญี่ปุ่น เพราะว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ยิ่งวันยิ่งไม่มั่นคงสำหรับญี่ปุ่น จะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ นอกจากว่าชี้นิ้วไปที่จีนว่าคุกคามความมั่นคงของญี่ปุ่น อาเบ้บอกครับว่าจะตั้งสภาความมั่นคงขึ้นมา อยู่ในทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละทำเนียบนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็จะตั้งศูนย์บัญชาการทางการทูตและกลาโหมขึ้นมาในนั้นด้วย
อืมครับ
ซึ่งเป็นข้อเสนอที่สภาอนุมัติในการประชุมนี้เลยนะครับ อาเบ้บอกว่าเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนยามฝั่งและกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่น ที่อยู่รอบๆเกาะที่จีนเรียกว่าเตี้ยวหยีเนี่ยหรือว่าที่ญี่ปุ่นเรียกเซนกากุเนี่ยกำลังเผชิญกับความเป็นจริง ว่าจะต้องตั้งมั่นและตั้งหลักตั้งรับอะไรก็ตามแต่ที่มาคุกคามญี่ปุ่นให้ได้ ชัดเจนก็คือว่าอาเบ้บอกว่าจีนเนี่ยไปพยายามคุกคามเกาะเซนซากากุ ซึ่งญี่ปุ่นถือว่าเป็นของตัวเองฉะนั้นญี่ปุ่นจึงต้องสร้างเสริมกำลังของตัวเอง
ครับ
เพื่อไปดูแลความมั่นคงปลอดภัยบริเวณนั้นด้วย นี่ก็แปลว่าจุดยืนของอาเบ้เนี่ยยิ่งวันก็ยิ่งมองไปทางด้านความมั่นคงมากกว่าที่จะเจรจากับจีนนะครับ
ใช่ครับผมคิดว่าตั้งแต่อาเบ้มาเป็นนายกทั้งรอบแรกแล้วก็รอบสองเนี่ยไอ้บรรยากาศของคนญี่ปุ่นที่รู้สึกรักชาติมากขึ้นมากว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อืม อืม
จนถึงขั้นที่จะมีทีท่าที่จะเชิงรุกในด้านการทหารเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมันคงเป็นเรื่องที่ทำให้จีนเนี่ยคงจะอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่
เพราะว่าจีนก็รู้ดีนะครับว่าว่าอาเบ้เนี่ยมีแนวความคิดเรื่องนี้อย่างไงยิ่งจะมีการตีความรัฐธรรมนูญกันใหม่
อืม
เพื่อที่จะเปิดช่องให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีบทบาทในสิ่งที่เรียกว่าการร่วมมือในเชิงรุกมากขึ้นกับพันธมิตรเนี่ยทางด้านการทหารด้วยนะมันก็ทำให้จีนเนี่ยก็แน่นอนก็คงจะคงไม่ไม่ยื่นมือกลับไปจับมือที่ญี่ปุ่นยื่นให้อย่างง่ายๆหรอกนะครับที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็มีท่าทีสองแบบนะ
อืม จะไม่ ครับ
ด้านหนึ่งก็จะโอ้เสริมสร้างการทหารแล้วก็รุก
อืม
อีกด้านหนึ่งก็พยายามจะไปคืนดีกับจีนเพราะว่าทะเลาะกันมาปีกว่าแล้ว
อืม
จีนก็รู้ดีนี่เนี่ยอย่างเช่นล่าสุดนักวิชาการที่แน่นอนก็คงพูดแทนรัฐบาลของจีนเนี่ยก็บอกว่า
อืม
ไม่เห็นชัดเจนนะว่าท่าทีที่มันแข็งกร้าวของอาเบ้ทางด้านความมั่นคงเนี่ย มันไม่มีทางทำให้ความสัมพันธ์กับจีนดีขึ้นหรอก แล้วผมก็ไม่เห็นว่าอาเบ้จะมีความพยายามในการที่จะปรับความสัมพันธ์กับจีนเลยนะครับ
อืมอืม
ผมว่านี่ก็เป็นเป็นสถานการณ์ที่ ที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมก็ตามไปสู่ตอนนี้คือตอนพูดง่ายๆคือจีนกับญี่ปุ่นตอนนี้กำลัง
ครับผม
แข่งกันสมสร้างสมบารมีกันในภูมิภาคนี้นะใช่ไหม
ทั้งคู่แหละทั้งคู่แหละผมคิดว่าทั้งด้านการทูตการเมืองและการทหารเนี่ยทั้งจีนญี่ปุ่นก็สร้างสมรรถนะของตัวเองเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งทำให้ความตึงเครียดมากขึ้น อาเซียนจะเป็นคนกลางได้ไหมกรณีนี้ที่จะไกล่เกลี่ยระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะอาเซียนเองในบางประเทศก็มีปัญหากับจีน
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ไม่ง่ายแต่ไทยเราเนี่ยเป็นผู้ประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีนและก็ควรจะพัฒนาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับญี่ปุ่นด้วย ผมเชื่อว่าหนูช่วยราชสีห์ได้นะครับในกรณีนี้นะครับ
เอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย